สบายดีพี่น้อง แม่หมอนไปตลาด ได้หมากอึมาเด้อพี่น้อง สินึ่งหมากอึกินตอนแลงนี่นะ หมากอึมัน สามหน่วยนี่ 40 บาทเด้อ สามหน่วยนี่ 40 บาท สิมาเฮ็ดนึ่งกินมื้อแลง นี่ก็แม่หมอนได้ปลามาอีก
สี่หกโต
หกโตบ่ หกโต 2 โล
สามโตโล
เออ สามโตโลเนาะ
โอ้ ถืกอยู่
พอซื้อได้ แม่หมอนซื้อปลามา 2 โลพี่น้อง ให้นางอ้นครัว ปลานิล 2 โลนี่ 30,000 กีบ 60 บาท <laughs> เออ
ปลาตาย
ปลา เออ
ปลาตาย
ซื้อปลาตายเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ซื้อปลาเป็น ปลาตายก็มันปลายังดีๆ นะ โอ้ ก็เลยซื้อมา ซื้อมา พนักงานว่า อ้าว คือบ่ซื้อมาหลายๆ เนี่ย คือซื้อน้อยแท้ บ่ฮู้แล้วนะ <laughs> เลยเอามา 2 โล
ซื้อสำหันแล้วซื้อมาหลายๆ มาครัว
ซื้อจัก 5 โลนี่เนาะ
เออ ไว้ทอดให้เด็กน้อย
แม่นความ เขาเลิก เขาเลิกเมือหมดแล้วบ่ เฮ้ย มันแม่นหมดแล้วแหละ มันเอ้ย คนหุ่มซื้อที่สุดเลย ของกินสำเร็จรูปข่อยนะ เออ ของกินสำเร็จรูป
โล 15 มันก็พอซื้อแล้ว
โล 15 พอซื้อ สามโตโลหนึ่ง ครัวไว้ มันสิมีตอนแลงบ่ปลานี่ ตอนเช้าบ่เห็นนะตอนเช้า หุย หุย เฮ็ดอิหยัง หุย หุย ฮะ หุย หุย เฮ็ดอิหยัง
ปลา
เฮ็ดอิหยัง
ปลา ปลา
ว่าเบิ่งปลา ปลา
ปลา
เว้าดู ปลา ปลา
ปลา
เว้าดู ปลา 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 ปลา
ใส่ผ้าได้
แม่นแล้ว เสือกสีแดงนั่นแหละ เห็นแล้ว เออ เออ
ตัดอันนี้มันนี่
เออ ตัดขี้ออก เออ พันนั่นนะมันออก แข็งๆ นั่นออก โอ้ย เสียดายเลยเนาะ ซื้อ 5 โลก็ดี
ซื้อน้อยเจ้า
ซื้อน้อยโพด <laughs> โอ้ย หามื้อหน้าก็เด้อ
อย่ามันบ่ได้มีตลอด
มันบ่มีคู่มื้อได้ปลานี่
ปลาถืกๆ นั่นนี่นะ
เออ ปลาถืกๆ
มาคั่วใส่ตู้ไว้ให้เด็กน้อยกิน
ซื้อ 5 โล หรือ 10 โลไว้ก็ดี คั่วเข้าตู้เมี้ยน 10 โลก็ 150,000 เนาะ เฮ็ดแห้งเฮ็ดหยังไว้ก็คัก ปลาแห้งแล้วก็แห้งแดดเดียวแล้วก็ทอดก็คักแท้ๆเด้ ปลาแดดเดียวนะ คือว่าแหละตากก็ยากแล้วอยู่ในนี้นะ แมว มันบ่มีอันแนวตากใส่นะ มีอันนะฮะ
ขาดเลยเด่นตากนะ
บ่มีแนวตาก แมวอยู่เฮือนข้อยก็ตากบ่ได้คือกันแมว
ก็สิแยกหัวแยกอันนี้มันก็แยกโต เจ้าแกงใส่หน่อไม้ส้ม เฮาว่าสิป่นอันนั้นก็ยังบ่ได้กินอยู่แม่กบนะ
กบมันยังบ่ได้ป่นอยู่
ยังบ่ได้ป่น
เอาได้บ่ได้หน่อไม้ส้มบ่
ได้หน่อไม้ส้มฮะ
คือบ่ป่นจ้ะ
โอ้ยมันค่ายากแนวอื่นนำแน่อีกแล้ว
จะกินอย่างอื่นเนาะ เอาบ่อยากซะ พวกค่ะ
แกงหน่อไม้แล้วเซากบซะบัดนี้
หัวมันหันทอดเนาะ ผักใช้ได้นะ ทอดหัวฮะ
เออ ทอดแก้มเนาะ
ทอดหัวกินกับตำบักหุ่ง ผักก็ยังดอก
กินแต่แนวแก้มบ่ได้ข่อย
แก้มวะ แก้มกับหัวเสือปะ
แก้มแหละ
แก้มกับหัวเสือ
เล็กน้อย
เออ ไหม้หมดเด้เนาะ เพิ่นจูดอะนะ เออ
เฮ็ดจัดการเบิดแล้วได้
เออ ไหม้หมดเลยเด้ ยังตัวนี้บัดนี้ยังกองสละมันตัวนี้ มื้ออื่นก็จูด คันฝนบ่ตก
ตัวนี้ชื่อจ่อย
มีลำไส้กันแล้วนี่แล้ว พอได้ย้อน ผู้หญิงจะเฮ็ดอิหยังเป็นเนาะพี่น้องเอ้ย
เป็นอยู่
ลำไส้กันแล้วนี่แหละ
มันก็บ่ทอ
เป็นก็บ่ท้อแหละ แม่หมอน่ะบ่ได้ให้เพิ่นไปไสเลยได้ ถ้าเพิ่นให้อยู่เฮือน รักษาเฮือนซานเบิ่งนี่แหละ ตัดนั่นตัดนี่ให้แบ้กินหยังนี่แหละ เพิ่นอยากไปอยู่เฮ็ดเวียกงานก็บ่อยากให้ไป มันยาก ก็มีลำไส้
มีผู้ใช้
แบบบ่แข็งแกร่งอะนะ คันว่าถ้าหำพันมันบ่แข็งแกร่งอะนะ พัดอ่อนแอนั่นน่ะ ขี้ย้าน แข็งนั่นบ่ได้ เผาเฮือนบ่กุ้มอันนั้นน่ะ คันผู้นี้น่ะใครแน่ มีไผล่วงเกินอันนั้นอันนี้นะ คันเพิ่นอยู่เฮือนนะ คันเพิ่นผู้น้องอยู่เฮือนผัด โอ้ย ผู้ใดเข้าไปก็ไขกินในตู้เย็นตู้หยอกมีหยังก็บ่ได้ยังของกินของซื้อมาไว้นะ สิเฮ็ดแนวใดซะ
คนไทยกลางบ้านก็
เออ
ไปไขกินโลดติ
ไปไขกินโลดได้ ไผเข้าไปแล้วมีหยังกิน เขาเห็นหยังเขากินในตู้เขาก็กินโลดได้ ข้าวนี่ก็มาแล้วก็มาอีกเด้ ข้าวเขาก็ได้ สิเฮ็ดแนวใดซะ คันข่อยเมือเฮือนน่ะบ่มีไผกล้า เขาบ่กล้าแล้วเห็นข่อยอยู่ในเฮือนเขาบ่กล้าเข้าเลยนะ เขาหลีกโลด เขาเห็นว่าข่อยอยู่เฮือนน่ะ เขาบ่กล้าเข้าไป คันผู้ใหญ่บ่อยู่แล้วมีแต่เฒ่าหำอยู่นะ เขาบ่ย้าน
เอ้า มันก็บ่ผู้ใหญ่แล้วบ่ 30 กว่า
เออ ผู้ใหญ่ก็เฮ็ดได้คนบ่ขี้ถี่ กินมีหยังก็กินโลดหั้นนะ ให้กินให้เขากินน่ะนะ บ่หวงของกินน่ะนะ ผู้นี้นะ บ่ขี้ถี่หยังทั้งนั้นน่ะนะ เข้าไปในเฮือนแฮ่งเฮ็ดกินสู่เขากินซ้ำ มีหยังของกินของอยากนะ ดังไฟเฮ็ดกินสู่เขากินโลดได้
แมงวันเขียวมาเลยนะ
<laughs> เป็นในนั้น ผู้นั้นเป็นในนั้น พี่น้องเอ้ย บ่จักแพงของในเฮือน บ่จักว่าของแม่ซื้อ ในกินแนวอยากมันแพงมันหยัง เป็นในนั้น ไปเว้าไผเด้อพี่น้องเด้อ เว้าลูกเต้าตัวเอง ผู้อ้ายนี่ผัดบ่ได้ ผู้อ้ายนี่ผัด แล้วผัดบ่ให้เฮ็ดแนวนั้น ของซื้อเป็นเงินเป็นคำ
ของยาย คนไทยกลางบ้าน
เออ ของกินแม่ซื้อมาไว้กิน ถ่ายของถ่ายคลิป บ่แม่นสิไปให้คนอื่นมากินแบบนั้นก็เอาเงินมาใช้ซื้อเนาะ อิหยังก็แพงอะนะ ผู้นี้ก็ดีไปในนี้ ผู้นี้นะหวง หวงฮักษาได้นะ อิหยังก็ว่าซั่นซะ ยืมหั้นยืมนี่เนี่ยก็ คันผู้ใดมายืมก็เอามาส่งโลดเด้อ โลดหั้นนะ ยืมไปเดี๋ยวนี้แล้ว แล้วให้เอามาโลดไปซั่นน่ะนะ เป็นแนวนั้น กำจัดของในเฮือนในซาน ฮักษาได้ว่าซั่นซะ โอ้ย เหนียว พี่น้อง เหนียว เหนียว
เหนียว เหนียว
เหนียว โอ้ย ลูกข่อย เหนียว เบิ่ง ไปเบิ่งหำนั่น โอ้ย หำก็หดอยู่ มันสิเหนียวจังได๋ หำหดนี่บ่
เหนียวเลยเด้ เสือเปียก
<laughs> เสือเปียกแล้วเหนียวแล้ววะ <laughs> เหนียว ว่าซั่น เหนียว โอ้ย เว้าหั่นนะ โอ้ย โอ้ย ลูก โอ้ย อย่าไปเฮ็ดลูก บักหลาคำแพง
มันข้าวลูกเนี่ย
มาพี่ลูก พี่ลูก มา มาให้แม่ ไป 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 อะ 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 เอ๊ะ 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 เออ ลิ้นรถลูก ลิ้นรถนั่นแหละ เออ ลิ้นรถเจ้านั่นแหละ เออ บึน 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 นางเอื้อย จักไปไสเนาะ นางเอื้อย ค่ำแล้วคือบ่กู้เครื่องเนาะ ฝนตกห่ำ
คลิปย่าเอื้อย
ฝนตกห่ำเด้อ ฝนสิตกได้มื้อแลงนะ เฮ็ดแบบนั้นเลยบ่
แข็งนะ
บ่ได้เฮ็ดอัน บ่ได้แล่เฮ็ดแห้งบ่ นี่นั่นนั่นน่ะ ต้มยำนะ มื้ออื่นต้มบ่ เฮ็ดต้มยำกินบ่ ซื้อพริกเผามาหอมหัวใหญ่
เล็กน้อยหน่อยนะ
เออ เออ เออ
นี่หัวมันอยากเฮ็ดแนวก็เฮ็ด
อันของกินแม่ซื้อมาแล้ว ของกินเด็กๆก็มีสำเร็จรูป แม่ซื้อมาแล้วไว้มื้ออื่น เออ ไว้มื้ออื่นก็ได้
ซื้อหลายอย่าง ก็ซื้ออันนี้แล้วก็แล้วแล้ววะ เปลืองเงินเปลืองคำ
บ่แล้ว ของกินเด็กน้อยเด้ อันนี้ก็ไว้
อันนี้ก็ของกินเด็กน้อยก็ได้
เด็กน้อยก็ไว้มื้ออื่น มื้ออื่นบ่ได้ไปตลาด มื้ออื่นน่ะ <laughs> มื้ออื่นก็บ่ไปตลาดเนาะ มีแหละ นี่ของกินซื้อมาให้หลานนี่ อบไก่พี่น้อง อบไก่บ่แม่เอิ้นอิหยังแหละ ตุ๋นไก่บ่หรืออิสังนี่ก็บ่ฮู้คือกัน อันนี้ก็อบเครื่องในไก่ อันนี้นะอบเครื่องในไก่นี่ นี่ก็ไส้กรอก ซื้อมาให้หลานกิน แล้วก็สิปอกหมากอึนึ่งกินจักหน่อยนี่ หมากอึมัน นี่ก็ซื้อเท่าใดบ่นี่ 40 บาทพี่น้อง หมากอึนี่ สามหน่วยนี่ 40 บาทเด้อพี่น้องเด้อ อ้าว บ่มีหยัง คลิปนี้ก็ได้ ลาคลิปให้แม่แน่ ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
พ้อกันใหม่คลิปหน้า
จ้า ลุงจ๋า